คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยพอมันข้ามขั้วกันมาอย่างนี้เนี่ยและก็ตัวเองปกติเนี่ยนะครับอยู่กับกระแสสูงมาโดยตลอดเนี่ยพอกระแสมันไม่ใช่ยุบสภาก็เสี่ยงตายเพราะเคยยุบสองครั้งก็ตายทั้งสองครั้งและอำนาจมันหายไปครึ่งหนึ่งก็ไม่กล้าเสี่ยง นะครับจะเอาภูมิใจไทยออกมันรับมือกันไม่ไหวเพราะขณะนี้ก็ยังรับมือกันไม่ไหวนี่พรรคเพื่อไทยผมบอกก็โชคดีอย่างเดียวว่า พรรคประชาชนเนี่ยเขาเขาไม่ประหารเขาแค่รำดาบ
อืม
แค่แค่อภิปราย
ใช่
แต่แต่ว่าไม่เอาถึงตาย คือมันก็ไม่อยากอยู่กันแล้ว
อารมณ์มันประมาณยังไงคะคุณจตุพร
คือแต่ว่ามันไปไม่ได้ไง
อืม
เพราะว่าโดยสภาพเนี่ยนะครับว่ามันถูกล็อกไง คือคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยพอมันข้ามขั้วกันมาอย่างนี้เนี่ย และก็ตัวเองปกติเนี่ยนะครับอยู่กับกระแสสูงมาโดยตลอดเนี่ย พอกระแสมันไม่ใช่เนี่ย ยุบสภาก็เสี่ยงตายเพราะเคยยุบสองครั้งก็ตายทั้งสองครั้ง และอำนาจมันหายไปครึ่งหนึ่งก็ไม่กล้าเสี่ยง นะครับจะเอาภูมิใจไทยออกแต่ละกระบวนการใช่ไหมนอกจากเสียงในจำนวนสภาเนี่ยในการที่จะโหวตคว่ำกฎหมายแล้วเนี่ย เขายังมีสิทธิ์เนี่ยนะครับเข้าชื่อร้องร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอื่นใดอีกนะครับมันมันรับมือกันไม่ไหวเพราะขณะนี้ก็ยังรับมือกันไม่ไหว นะครับนี่พรรคเพื่อไทยผมบอกก็โชคดีอย่างเดียวว่า พรรคประชาชนเนี่ยเขาเขาไม่ประหารเขาแค่รำดาบ
อืม
แค่แค่อภิปราย
ใช่
นะครับแต่ว่าไม่เอาถึงตาย
เออทำไมอย่างนั้นไม่รู้นะ
เขาก็บอกว่านี่นะครับไม่อยากจะใช้ นะครับใช้ใช้ผ้าสกปรกเนี่ยครับไปทำความสะอาดสิ่งสกปรกมันยิ่งสกปรกต่อ นะครับว่าอธิบายกันไปว่าเป็นกฎหมายของคณะยึดอำนาจ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่เลือกตั้งก็กฎหมายของผู้ยึดอำนาจเหมือนกันนะ
เออใช่เลยใช่เลย
อืม
คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับความที่เดินกันอย่างไม่สะเด็ดน้ำเนี่ย คือการอภิปรายเนี่ยที่บอกว่าเรื่องจริยธรรมให้คุณอุ๊งอิ๊งไปแสดงความรับผิดชอบเองเนี่ยโดยที่เขาไม่ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ก็แสดงว่า ไม่ต้องการอะไรอยู่แล้ว
ใช่
แค่เล่าสู่กันฟัง หรือแม้แต่กระทั่งว่าไปยื่นหาคำตอบจากกรมสรรพากรก่อน แล้วจึงจะไปยื่นที่ปปช ก็กรมสรรพากรเขาเป็นกลไกของรัฐ กรมที่ดินก็เฉกเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นหาอะไรไม่ได้นะครับจากการอภิปรายวันนี้นอกจากความมันความสะใจ
อืม อืม
นะครับแต่ว่าไม่ได้อะไร นะครับอย่างที่ผมบอกว่าไอ้ที่ไปไปไอ้โรยเกลือเนี่ย คือแผลมันอยู่ที่หน้าแข้งแต่มาโรยที่หัวที่ไอ้หัวเข่าอ่ะ <laughs> มันไม่แสบ
ใช่
คือปัญหาแผลมันอยู่ที่หน้าแข้งแต่มาโรยที่หัวเข่าอ่ะ
อืม
แล้วก็บอกบัดนี้ได้โรยเป็นที่เรียบร้อย มันก็แค่หัวเข่าเค็มเท่านั้นเอง
อืม มองแบบนี้ได้ไหมคะว่าเขาอาจจะอยาก เอ่อ แสดงตัวตนที่ชัดเจนว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนั้นให้ผ่านการเลือกตั้งเท่านั้น ให้เป็นไปตามครรลองของประชาธิปไตยไม่อยากที่จะใช้วิธีการอื่นใด ที่อาจจะถูกเขียนขึ้นมาโดยอำนาจของคณะรัฐประหารอะไรแบบนี้
คือถ้าไม่รับก็ตัวเองต้องไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งตั้งแต่ทีแรก อันนี้เรื่องใหญ่นะ
ครับ
ผมนี่เคยแสดงจุดยืนเรื่องนี้
อ่า
ก็คือตอนรัฐธรรมนูญหกสิบผมผมไม่รับ
อืม
นะครับและถ้าผ่านผมไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งด้วย
อ่า
วันนั้นผมยังมีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่
อ่า
ก็นี่ไงคือถ้าไม่ยอมรับคุณต้องไม่ยอมรับตั้งแต่ต้น
เออใช่
ไอ้นี่คุณยอมรับไปลงสมัครอยู่ภายใต้กลไกนี้
เออเออ
แล้วยังไง ก็คุณยอมเป็นผู้แทนตามกลไกนี้
อืม
ยื่นอภิปรายก็ตามกลไกรัฐธรรมนูญนี้ และก็มีเส้นทางให้อย่างชัดเจนว่าถ้าเรื่องทุจริตผิดกฎหมายเนี่ยไปที่ไหนกันได้ต่อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือการเปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ยนะก็ตัวเองก็ยังมีคดีอยู่ที่ปปชอยู่ แล้วก็คิดไปยื่นที่ปปชด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าต้องรอคำตอบจากกรมสรรพากรกรมที่ดินก่อน แต่ว่าคุณยอมรับปปชได้ไปยอมรับศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ไอ้ปปชศาลรัฐธรรมนูญก็มาจากที่เดียวกันนะ
ที่เดียวกันเออ
แล้วแล้วยังไงต่างกันยังไงอะ
เออ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือจะอธิบายอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ปัญหาก็คือว่า ในการทำหน้าที่พรรคฝ่ายค้านนั้น คือถ้าฝ่ายค้านแบบนี้เนี่ยใครอยากใครก็อยากให้พรรคประชาชนก็เป็นพรรคฝ่ายค้านนะ เพราะไม่ระคายผิวไง
ใช่
นะครับหมายความว่าดาบที่จะเอาถึงตายไม่ฟัน นะครับแต่ใช้ดาบทองหลางเนี่ยคอยรำอยู่นั่นน่ะ
ใช่
<laughs> ดาบทำไมทองหลางรำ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 
ใช่ใช่ พรรคประชาชนเนี่ยอย่าลืมนะว่าเขาตอนนี้เขามองว่าคุณเนี่ย ก็คือเครือข่ายทักษิณเพราะว่าผู้นำจิตวิญญาณไปฮ่องกง
นะ
เออพร้อมแม่ด้วยไปเจอทักษิณอ่ะอ้าวแล้วยังไงแล้วคุณก็ชกไม่เต็มหมัดเขาถามว่าชั้นสิบสี่คุณมีตั้งร้อยคนทำไมคุณไม่ทำอ่ะ